สวัสดีครับ วันนี้อาร์มก็มีวิธีตัดบ๊อบ volume แบบง่ายๆ มาฝากกันนะครับ ก็อยากจะให้ดูผม before ของลูกค้าก่อน วิธีแบ่งของอาร์มอาร์มจะแบ่งครึ่งใบหู และอาร์มจะตัดช่อกลางก่อน โดยยกขึ้นนิดหน่อยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดติดคอลูกค้า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสกับแนวแรกมากๆนะครับ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องไปเก็บแนวอยู่ดี ทีนี้เราก็มาตัดช่อฝั่งซ้ายนะครับ โดยตั้งใจให้มันเทนิดๆนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยครับ ส่วนช่อด้านขวาก็ทำแบบเดียวกันครับ เวลาเราดึงแล้วให้ดึงปลายนิ้วมาอีกนิดนึงครับ มันจะได้แนวเทนะครับ ดึงอีกนิดนึง แล้วก็ตัดได้เลยครับ ผมบ๊อบนี้ถ้าเรารู้หลักของมันเนี่ยตัดไม่ยากเลยนะครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็อย่าลืมเช็ค balance นะครับ ซ้ายขวาว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนอันนี้ก็ดึงแนวผมด้านบนนะครับ มาเจอ guideline ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดได้เลย จริงๆแล้วอันนี้เป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ จริงๆแล้วอาร์มต้องแบ่งชั้นสองอีกชั้นหนึ่งแต่อาร์มลืมถ่ายไว้ ก็ให้ดูครับว่าชั้นที่สามอาร์มก็จะยกลอยขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดการไล่ระดับมากขึ้น ทีนี้ในส่วนของส่วนทุยข้างบนเนี่ยอาร์มจะแบ่งเป็นตัว V ครับ เหนือใบหูประมาณสองนิ้ว บางทีก็อาจจะหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ แล้วแต่เคส ถ้าลูกค้าอยากได้ทุยเยอะๆ ก็ให้แบ่งแค่หนึ่งนิ้วพอจากใบหูนะครับ ห่างจากใบหูหนึ่งนิ้วพอ แล้วก็หวีตัดแนวตั้งได้เลยครับ ส่วนเรื่ององศาการตัดนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าอยากให้ทุยเยอะเนี่ย เราก็สามารถตัด เก้าสิบ องศาตั้งฉากกับพื้นได้เลย ส่วนอาร์มเคสนี้อาร์มอยากให้ทุยนิดหน่อยครับ อาร์มก็จะดึงให้มันเฉียงหน่อย ด้านบนจะยาวกว่านิดๆนะครับ แค่นี้ครับ ชั้นบนของเราก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ ทีนี้เรามาดูครับหลังจากตัดส่วนทุยแล้วเรียบร้อย เราก็ได้ผมบ๊อบที่มีส่วนทุยด้านบนเสร็จแล้วครับผมด้านหลัง ทีนี้มาถึงตอนผมด้านข้าง อาร์มก็จะแบ่งโดยเอา guideline ของผมด้านหลังมาด้วยนะครับ แล้วเราก็ตัดตามแนวได้เลย โดยดึงให้เขาเทนิดๆนะครับ ส่วนผมชั้นบนเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ แต่ชั้นบนอาร์มจะยกให้สูงกว่าปกตินิดนึง ยิ่งเรายกสูงมันก็จะยิ่งไล่นะครับ ก็หาแนว guideline เดิมของเราแล้วก็ตัดตาม guideline เดิมได้เลยครับ เสร็จจากด้านนี้แล้วเราก็ไปทำอีกด้านแบบเดียวกันเลยนะครับ เราก็จะได้แล้วครับ ผมบ๊อบ volume หนึ่งทรงเรียบร้อยแล้ว หลังจากไดร์เรียบร้อยแล้วเราสามารถใช้กรรไกรฟันปลาซอยเก็บปลายผมให้ดูพลิ้วขึ้นได้นะครับ แล้วก็เก็บแนวผมชั้นล่างให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งทรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ